สบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิดทุกู่ทุกคนพี่น้องเลยบอกว่าจะอยู่ใกล้อยู่ไกลเนาะอยู่ทางภายในหรือว่าทางต่างประเทศเนาะเมื่อนี้กับมาพบมาพรนกับซอง y o ยูทูบบันไล่สไตล์คือเก่าพี่น้องเลยเมื่อนี้ทางซองบันไล่สไตล์เนาะกับสิพาพี่พาน้องเขามาเบิ่งมาชมบรรยากาศนะตามทงให้ทงหน้าเนาะบรรยากาศธรรมชาติพี่น้องเลยเขาเขียวๆงามๆเนาะ ช่วงนี้เขาอ,อยู่ทั้งบ้านเท่านี้กําลังเขียวพี่น้องเลยกําลังเขียวกําลังงามทั้งนั้นเพิ่อนกำลังตึกสะดุ้งอยู่ได้ยังบัตึกสะดุ้งนะ <c oughs> เพิ่อนกำลังตึกสะดุ้งอยู่พี่น้องเลยโซนนะัานเนาะเดี๋ยวเอาสิพาไปหา ย่างโลเบิ่งพี่น้องเอ้ยทุ่งไห้ทุ่งนาเนาะบรรยากาศโคตรดีเอาสบายดีพี่น้องบนทุกคนเนาะมามาพี่น้องสิพาีมาโล่ทงมื่อนีร่สิบปีมาโล่ทงเธอหนึ่งพี่น้องเอ้ย เป็นควายมาโลทงมือด้เนี่ยหับห้องของพตกดีเนี่ยนอนเปื่อกขนาดเปื่อนเปื่อนพี่น้องเลย คอยเป็นคุกอะไรคอยเป็นลูกอีสานบ้านนาตัวจริงคอยหูทุกสิ่งหยกเว้นหูจะความว่าบรรยากาศดีขนาดพี่้เราอยู่ทงไหทงหงน้าเราคอยว่าผมได้เห็นภาพนี้นี้ ที่บอกว่าคิดฮอดบ้านเด้เน <c oughs> าะเขางามอุ้ยนี่เขาเคี้ยวงามขนาดพี่น้องเลยเดี๋ยวชิบาไปรอเบิอ่าเขาอยู่หน้าของเฮาเองเนาะโอ้กะปูกะปูกะปูอยู่บ้านเฮานี่ ปีนี้นี่ส่วนล้ายเป็นพืนผ้ากันเห็ดเห็ดหนาเห็ดหนาหวานพี่น้องเลยหาผู้ดำนีโบมีอะไรปีนี้นี่ตั้งแต่ข้นวานน่านนะพ่นาะ bát nào khẩu an à. khi ông am lì đài bình lặng rồi su năn hu nghe te lên te te lên te su hu nghe te lên te te lên te te lên te su năn hu nghe nghe bạc nhai นั่นควายคุจีควายคุจีโอฮาโอนั่นควายคุจีบรรยากาศเมื่อนี้โคตรดีเลยพี่น้องเลยบอดอ็ดเนาะบอดอ็ดบอฮอนบรรยากาศแบบอย่างชิมเข้ม เดี๋ยวจะพาพไปเบิง่งฮะเข่าอยู่หนอาเฮาอันนี้ครั้งแรกได้พี่น้องเกิดมาหาโลฮะนะทงนาโอ้กระปูปลากรด bọn chú xe ôi nam lái lý này thì nào người nam chân luôn hay luôn à? Uh. สิปีม้าหล่อทุหน้าเถอหนึ่งบ่ได้ออกมาหล่อทุหน้าเลยหลายปีเลยพี่น้องเลยหนึ่งจากว่ามีปัญหาทงางด้านสุขภาพเนาะสุขภาพบดีเจ็บมันอ่อนเอนอยู่ทุกมือพี่น้องเลย